แจ๋มานี่
ใส่พัดลม ใส่พัดลมความร้อนดัดแปลง Made in Thailand นี่ ซื้อมาแล้ว พัดลมความร้อนสิใส่ ตอนเดิมใส่ผิดทางมื้อนี้สร้างเพิ่นมาว่า ใส่ไหมว่าท่านก็ได้ได้สิเฮ็ดตามเราบอก ใส่ไหมคือเราว่าน่ะนี่พัดลม แล้วก็สิได้ ใส่ไฟเด้นี่ สร้างไฟเพิ่นมาเพิ่นสิเชียให้ มื้อนี้ซื้อไฟมาแล้ว นี่ เอาไปใส่ล่ะ นี่ นี่ไฟหลอดหนึ่ง นี่หลอดหนึ่ง มือนี่ สองหลอดแล้วหลอดข้างหลังอีกหลอดหนึ่งอยู่ใส่บุ ข้างหลังก็สิใส่คือกันมือนี่ แล้วก็เดินไฟข้างหน้าเฮ็ดแบบเท่เลย งั้นว่านายช่าง <laughs> นายช่างก็สิจัดการให้เอา นี่หลอดหนึ่ง ตอนนี้ใส่ข้างหลัง เดินกันขึ้นนี่สามหลอดกันดิ อันนี้ร่องใส่แล้วแต่สายพันต่อ สร้างเป็นเฮ็ดให้โอ้ย สิดัดแปลงตัวนั้นไหมมือนี่ คือสิว่าท่านเฮ็ดงาน มือนี้ใส่พัดลม ติดตามไปชมเด้อนะ มึงไปมึงไป สร้างมันกำลังเฮ็ดพัดลม ถึงแน่นปุ๊บใส่พัดลมนี่ แล้วว่าความร้อนยังบ่ขึ้นบ่แม่นบ่
อืมว่าไป
นะ <laughs> ว่า อืมความร้อนยังบ่ขึ้นเสียเพิ่น <coughs> เพิ่นเรียนมาว่าซั่น <laughs> เชื่อหมอหมอเรียนมา <coughs> สรุปแล้ว ใส่ผิดทาง <laughs> สร้างว่าใส่ผิดใส่ผิดทางวะนะ มันนี่ใส่ทางนี่มันยังหนีล้ม
นี่ลมมันสอดหลังกินที่ช่วยเลยเห็นบ่คุณ
เออว่าอ่านี่แม่นความสร้างว่าอีหลี อันนี้ว่าหัวเราผมก็ใส่ผิดเด้อพี่น้อง เนี่ยมึงเอาเด้อผู้ใดอยากใส่พัดลมข้างหน้าหม้อน้ำนี่ล่ะคำแนะนำเฮ็ดบ่ยาก เฮาซื้อพัดลมเชียงกงบ่แม่นบ่ พัดลมเชียงกงตัวบ่จักกี่บาทก็ซื้อไปเนาะ แล้วกระดาษแปลงนี่ก็เหล็กกัน อันนี้ก็แม่นเหล็กนี่ล่ะคือที่ฮู้กันอยู่ดอกเนาะ อันนี้ก็แม่นเหล็กอันน้อยๆว่ะเหล็กเหล็กตะไคร้นี่ล่ะเย็นสวยๆออกทะลุพี่บัน รถก้มห่อนขึ้น
ห่อนเบือดออกข้างหลัง
แก้ปัญหารถไถ เจ้านี่ นี่เหล็กกัน นี่เหล็กกัน อันนี้เฮามาดัดแปลงเอา เหล็กตัวนี้สารพัดประโยชน์มีไว้ติดรถประจำไว้นี่ อันนี้ผมซื้อติดรถมาสามสี่เส้น ซื้อติดรถไว้ บางครั้งมันก็จะจำเป็น ไม่ใช่ อ่ะติดตามชมได้
เจ้ามือพาเมืองหลังลมผ่านหอดหาเครื่องหรือบ่
พูด
ลมหลอมหอดหาเครื่อง
เออออกฮอดพี่ลมออกฮอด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 ข้างหลังวะนี่เย็นสวยๆเลย อืมดีแล้วบัดโอ้สุดยอดเลยวะอ่ะติดตามชมเด้อจะได้ไปเฮ็ดงานแล้ว เดินไฟ เดินไฟหนารถ นี่ล่ะ ใส่สปอตไลท์ตัวนั้นก็ไปเฮ็ดไหม เราล่ะเป็นผู้เฮ็ดให้ มันนี่อันนี้มันหลุดมันหลุดจากขั้วหม้อแบต ใส่ว่าเป็น จะว่าในบวกกันในลบ เราได้ขึ้นเช็ค <laughs> สั่งไฟ
เอาเส้นสีง่ายๆ จิ้มใส่กันนะ สีง่ายๆจิ้มใส่ดินให้ข่อยกันนะ
เฮ้ย
แบตเตอรี่ หืม
ตะกี้สายไฟ นี่เราแผงเก่ามัน แต่รูปแล้วเป็นไฟกระพริบ ต่อแล้วเป็นไฟกระพริบอ้าว มันยังไงจังกระพริบบาดนี่เห็นจังไหนตัดสีไหน
อืม
อ๋ออืม ตัดสีเหลืองบ่กระพริบ
อืม
หันผู้ใดอยากให้กระพริบก็คือต่อสีเหลืองนี่ นี่ต่อสีนี่เป็นไฟกระพริบ <laughs> นี่ล่ะเรียบร้อย
แกล้งคักมันติ
แจ้งว่าในมือ มาท่านหัวแจ้งดอกย่ำเบ้นวัน
โอ้ยป่านนี้บ่เก่งยังไงเก่งก็ได้ก็ได้ก็ได้จนว่าเสียบหูเสียบตาของเม่นก็ได้
ข้างหลังข้างหลังก็โอเคแล้ว ข้างหลังได้แล้วเดี๋ยวหลอดนั่น หลอดนั่น
ใส่ใส่ก็ใส่ที่ละบ่
หลอดนั่นเสียวใส่รถนั่น หลอดนี้เสียวใส่รถ หลอดนี้เอาไฟดากรถเลย
เอายังมาไว้นี่แม่ไหมอย่างคนเตะผ่าน
เออ สั่งไฟ เรียบร้อยเรียบร้อยวันนี้คนนี้เก็บรายละเอียด
ใช่ยายเบิ่งแน่ล่ะ
มือนี้ว่าได้เห็นงานต่อไฟ คุณแผงวงจรอยู่ทั้ง กะเล่าเนอะกะเล่าเป็นผู้ต่อให้นะครับพี่น้อง
หาไป
นี่เราเป็นผู้เฮ็ดให้โดยเฉพาะเลยบ่ได้เกี่ยวกับไฟหมู่หน้ารถเด้ อันนี้เฮ็ดเฉพาะ เฉพาะไฟสามหลอด หลอดนี้ก็หลอดพุ่นนี่กับหลอดนี่ นี่ กับหลอดนี่ นี่ นี่ไฟนี่สิสิเอาไฟนี่กับหลอดเทิงนี่ระบบเดียวกัน หลอดนั่นสิคนละระบบ หลอดนั่นสิใส่สามหลอด หลอดนี้สิใส่ไฟอันหน้ารถที่มากับมันแต่ว่าเดี๋ยวหลอดนั่นเป็น ไฟซองหาง อันนี้ก็ซองหางคือกันแต่ว่า สองระบบ เราเฮ็ดให้นะเราเฮ็ดให้ตะโดดแล้ว อันนี้สายมันขาดเลยประกาศต่อเอง ไฟหน้าก็ออกปกติอยู่ ไฟหน้าออกปกติ แต่ว่าบัดนี้สิใส่สองระบบ แต่ว่าสายสายนี่มันว่ามีสีแดงสีหยังเด้อป่ะ แต่เวลาเราสิเฮ็ดเป็นสายสีแดงพะนะ <laughs> เทคนิคเราสิเฮ็ดแบบใด <laughs> เพราะว่าสายสีแดงมันบ่มีเราสิเฮ็ดเอา เราเก็บรายละเอียดเอาเสียงกันทางบนนะ เออห้าไม้สัวไม้หยังอืมให้มันลบไปอยู่ทางบน เก็บรายละเอียดแล้ว เอาเส้นน้อยใส่น้ำเนี่ยฮะแล้วตัวเส้นยาวเลยเบิดก้อนนี่ จางเราเคยเฮ็ดให้อันนี้กับผลงานเราแต่ก่อน เราเฮ็ดให้ดีอยู่ พอดีสายอันหม้อแบตมันหลุดนี่ สายหลุดออกก็เลยบ่ฮู้ว่าตัวใดบวกตัวใดบ่บวกบาดนี้เราสิพ่นสีให้ ว่านี่สายบวก สายบ่บวก เราว่าสิเฮ็ดให้จำได้เลย เก็บรายละเอียดแล้ว ที่เก็บสายไฟ เสียงหมดย่างมิดชิดเลย ไล่น้ำเสาลงมา
ต้องมั่นคงถาวรแห้ง
อืม แต่บ่เป็นสร้างเนาะพี่น้อง ไฟพัดลม
ดึงมาจากเส้นเนี่ย เน่าอะไรออก มัดไว้ไว้มันดินขั้นน่ะมันจะว่าไฟมันใหม่เห็นบ่
อืม
ตาย
ไฟสิได้ใส่อันเปิดทีเดียวทำได้สองหลอด แล้วสวิตช์ตัวหนึ่งสิเป็นสวิตช์พัดลม
อืม คือ
แม่นปะ
อืมตัวกลางพัดลม
อืม อืม มันยังไม่ได้ใส่สายไหม
อืม
เอาสายเก่าเลย
อืมประหยัดบ่
ประหยัด
อืม
เปิดสวิตช์เทิงรถได้บาทนี่บ่ได้ย่างลงมาเปิดข้างล่างแล้ว
เลยอยากย่าง
บ่
ย่างก็ติดต่อไว้ย่าง
<laughs> สร้าง สร้างไว้นิดอันนี้ต่อหลอดนี่มันจะไปน้ำกันสองหลอด มื้อนี้ไม่ได้เฮ็ดงานเลยมื้อนี้ นะเรียบร้อยเรียบร้อย วันนี้ก็ต่อสายพัดลม อ่าจบเกม วิธีเราต่อสายไฟนี่ สวิตช์ใส่ได้แล้ว สวิตช์ใส่ได้แล้ว
น้ำดีๆพร้อมพัดลมเต็มที่ไฟแห้งนะวะ กินไฟมานิดเดียวใช้โบะกันพร้อม
ปิดกัน นะ <laughs> นี่สวิตช์เปิดปิดอันนี้ไฟอ่า
เปิดไฟกันนะดึงไฟกันนะ
อันนี้ไฟดาก
อ่ะโอเคทั้งสองดวงเช็คเบิ่งอ่ะพอบ่บัด
เพียเดียวได้สองดวง สองดวง สวิตช์นี่ไฟสองดวง สวิตช์นี่พัดลม สวิตช์นี่ดากไฟดาก ไฟก้น ออกแล้ว <laughs> อันนี้ระบบหนึ่ง อันนี้บ่ได้เกี่ยวกับระบบรถระบบรถนี่สิเอาไฟตัวนั้นใส่น้ำ คือว่าอยู่สองฝั่งถ้าเกิดระบบใดมีปัญหาก็ต้องใส่สำรองไป สายสายแดงเด่นพ่นสีเอา <laughs> พ่นสีเอาสายแดงพ่นหอดหัวจุก <laughs> เอา นี่ไฟพระท่านเปิดดิพี่น้อง ไฟพระท่านเปิดมืดตึบมืดตรงนี้แหละอันนี้ก็เป็นไฟแฟลช อันนี้ที่ขึ้นไปเปิดคันเปิดระบบรถนี่คือได้เปิดพี่ ขึ้นไปเปิดระบบรถให้มึง อันนี้ไฟหน้า อันนี้พัดลม อันนี้ไฟหลัง เปิดไฟหน้า แจ้งปะ อันนี้ระบบระบบรถ บ่แม่นระบบไอ้ระบบเพชรไหมระบบดัดแปลง ข้างหลังบ่มี <laughs> ข้างหลังกับข้างนี้มันขาด ขันใส่ก็คืออันขันบ่ขาดก็สิเฮ็ดไหมอยู่นั่นเห็นแต่สายน่ะ นี่แหละ อันนี้ระบบระบบรถ เอ้ยระบบอัน ระบบเฮ็ดระบบดัดแปลงแจ้งวะพี่น้อง แจ้งเนาะ แจ้งเด้ แจ้ง อันนี้สิเปิดระบบรถ ดึงตัวนี้ นี่ ออกแล้วข้างหลัง ไฟนี่ก็ออก ไฟนี่ก็ออก ไฟหน้านี่ก็ออกแต่ว่าหุงบ่แห้ง ไฟข้างนี้ก็ออก ไฟหลังก็ออก ไฟส่องฝานก็ออก นี่แหละไฟส่องฝาน ยกฝานขึ้นสิหน้าสิพอดีคันพอพอดีกับปรับได้ นี่แหละ ระบบรถหุงซ้ำนี่แหละพี่น้อง เนี่ยบ่เห็นบันไดเลย มืดตึบ ขี่ไปกับพ่ออันล่างๆนี่แหละ อ่ะ แต่ว่าข้างหลังนี่ใส่ได้ระบบรถ นี่เราระบบข้างหลัง กันฝัน อ่ะติดตามที่ชมเด้อพี่น้องเอ้ย หางใดกะคอมเมนต์มาสวัสดีครับ